เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่ต่างออกไปนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับบทบาทของคำว่าครู จากแค่คนสอนในห้องเรียนเนี่ยไปสู่การเป็นนวัตกรที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชนทั้งหมดเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่า Impact ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของครูคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในห้องสี่เหลี่ยม แต่กลับไปเกิดขึ้นในชุมชนที่อยู่รอบๆตัวเราแทน ในตอนนี้เนี่ยเราจะพาไปสำรวจเส้นทางที่น่าทึ่งมากๆของคุณครูเลยครับ จากที่เป็นแค่ผู้สอนในห้องเรียนใช่ไหมครับ กลายไปเป็นพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนชุมชนได้ยังไง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะอิงมาจากกรอบการทำงานสำหรับวิชาชีพครูในรูปแบบใหม่ๆครับ แน่นอนว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องมือที่ใช่ติดตัวไปด้วยถูกไหมครับ ใน part แรกนี้เลย เราจะมาทำความรู้จักกับ 2 กรอบคิดหลักๆ ที่เป็นเหมือนหัวใจของบทบาทใหม่นี้กันเลยครับ โอเค กรอบคิด 2 อย่างนี้นะครับ มันทำงานคู่กันเหมือนกับแผนที่กับเข็มทิศเลย การคิดเชิงระบบเนี่ยเปรียบเสมือนแผนที่เลยที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวม เห็นความเชื่อมโยงทั้งหมด ในขณะที่อภิปัญญาก็คือเข็มทิศที่คอยนำทางให้เราได้ทบทวน แล้วก็ปรับการทำงานของตัวเองให้มันเหมาะอยู่ตลอดเวลา การคิดเชิงระบบเนี่ยนะครับ มันสอนให้เรามองเห็นว่าโรงเรียนไม่ได้อยู่แบบโดดๆเหมือนเกาะกลางทะเลนะ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย แล้วนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ช่วยให้ครูสามารถแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนได้แบบยั่งยืน ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ส่วนอภิปัญญา หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือการคิดทบทวนความคิดของตัวเองเนี่ย มันคือความสามารถในการที่เราจะถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วก็ตั้งคำถามกับสมมุติฐานของตัวเราเองครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับครู เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจอคติที่เราอาจจะมีโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ปรับกลยุทธ์การสอนหรือการทำงานกับชุมชน ให้มันดีขึ้นได้เรื่อย ๆ เลย พอเรามีกรอบคิดที่แข็งแรงแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาลงมือสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโรงเรียนกับชุมชนจริง ๆ แล้วล่ะครับ เราจะไปดูกันว่าต้องใช้ทักษะอะไรบ้าง ในการวางรากฐานของความไว้วางใจให้เกิดขึ้น ต้องบอกว่าความไว้วางใจเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆนะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากความจริงใจ การเคารพซึ่งกันและกัน และที่สำคัญเลยคือการทำให้ชุมชนรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของร่วมกันกับเรา ทั้งหมดนี้เลยครับคือรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับความร่วมมือที่จะยั่งยืนต่อไป ภาพนี้สรุปบทบาทใหม่ของคุณครูได้ชัดเจนมากๆเลยครับ จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ให้ความรู้ กลายมาเป็นผู้ประสานงานที่ทำหน้าที่เชื่อมโรงเรียนเข้ากับชุมชน ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องอาศัยทักษะที่รอบด้านมากๆ แล้วเราจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ดีๆ แบบนี้เนี่ยให้กลายเป็นการลงมือทำที่มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้อย่างไร ในส่วนต่อไปเราจะมาเจาะลึกเรื่องกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงกันครับ บทบาทครูในฐานะนวัตกรเนี่ยนะครับ ต้องทำได้ทั้งสองอย่างเลย ก็คือต้องเป็นทั้งฝ่ายรุก หรือเป็นคนเริ่มนำเสนอกิจกรรมใหม่ๆ เข้าไปในชุมชน และในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นฝ่ายรับที่ดีด้วย คือพร้อมที่จะรับฟังและตอบสนองต่อความต้องการของชุมชน อย่างรวดเร็วและทันท่วงที มีเครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ เรียกว่า PLC หรือก็คือการที่คุณครูมาจับกลุ่มกันเพื่อพัฒนาการสอน หลักการมันง่าย ๆ เลยครับ มีแค่ 3 ข้อ 1 คือโฟกัสที่ผลลัพธ์ของผู้เรียนจริง ๆ 2 คือทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กและ 3 คือใช้ข้อมูลจริง ไม่ใช่มโน ในการตัดสินใจเพื่อปรับปรุง แนวคิดเรื่องจุดคันงั้นนี้นี่น่าทึ่งมากเลยนะครับ มันคือการหาจุดเล็ก ๆ จุดเดียวในระบบ ที่พอเราเข้าไปเปลี่ยนมันปุ๊บ มันสามารถส่งผลกระทบในวงกว้างได้เลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น แค่การเปลี่ยนวิธีการสื่อสารกับผู้ปกครองนิดเดียวเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมของทั้งชุมชนได้อย่างมหาศาลเลยก็ได้ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่เป็นหัวใจของการเดินทางครั้งนี้แล้ว นั่นก็คือการทำความเข้าใจชุมชนแบบลึกซึ้งจริง ๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ข้อมูลหรือตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยให้เราได้แน่นอน การที่จะเข้าใจชุมชนได้แบบถึงแก่นเลยเนี่ย มันต้องใช้หลาย ๆ วิธีประกอบกันครับ ตั้งแต่การลองทำแผนที่ชุมชน การลงไปพูดคุยกับคนในพื้นที่ ไปจนถึงการดูข้อมูลต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการรับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และพร้อมจะเข้าใจจริง ๆ คำกล่าวนี้ โอ้โห มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ เพราะบางทีห้องเรียนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ในตึกสี่เหลี่ยม แต่คือชุมชนรอบๆตัวเรานี่แหละ ที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญา และเรื่องราวที่มีชีวิตชีวาจริง ๆ และอีกสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เสมอก็คือ งานแบบนี้มันไม่ใช่โปรเจกต์ที่มีวันจบนะครับ แต่มันคือการเดินทางที่เราต้องพัฒนาและเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องเลย หัวใจของการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งเนี่ย มันก็คือการทบทวนการทำงานของเราอยู่เสมอนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือ การที่เราคอยถามตัวเองตลอดเวลา ทั้งตอนที่กำลังทำอยู่ และหลังจากที่ทำเสร็จไปแล้วว่า เอ๊ะ เราจะทำสิ่งต่างๆ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไงอีกนะ และนี่ก็คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ การเป็นครูนวัตกรเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ใครจะมามอบให้ แต่มันคือการเดินทางที่เราต้องมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และเติบโตไปข้างหน้าแบบไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แค่เพียงอย่างเดียวที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ ที่จะสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้กับชุมชนของเราได้